ผมรู้แล้วถุงเท้านี้มันลื่นเกินไป เพราะฉะนั้นเราห้ามโดนถุงเท้า
เราต้องกระโดดแบบนี้
ใช่ถุงเท้า
น่ารักดีเนาะว้ายเราเข้ามาในผงไอในในในตู้ปั่นผ้าแล้วนะคะ
เครื่องซักผ้า
เออ ยี่แปดแล้วค่ะทุกคน ภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่
สามสี่มาถึงขนาดนี้
สวัสดีครับ พบกับช่อง The GANG GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเทนนิสเกมกาก วันนี้นะคะจะมาเล่น Roblox Map Escape the Randomness Obby นั่นเองนะคะ นี่ ก็คือแบบสีสันสวยงามมากพาเทรลมากที่สุด แล้วก็มาไต่อันนี้นะคะ เราจะไม่พูดมากแล้ว สีน้ำก็คือน่ารักมาก น่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แทน หน้าเราก็ต้องแบบจริงจังนิดนึง เออ เราจะใช้มุมสูงเพื่อที่จะให้เรากระโดดด่านนี้ไปได้นะคะ
ผ่านใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าจะห้ามโดนถุงเท้าใช่ไหมคุณ
Yes sir Yes sir
อ่ะ ลืมบอกเลยนะคะ คนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา คนที่กวนประสาทเราอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือใครคะ
ชายกายเนี่ย คุณอาจจะต้องไปหาของหรือไม่ก็ผ่านทางช่องแอร์เสร็จแล้วคุณก็ไปตามลูกศรมันมันขึ้นแล้ว ผมรู้สึกว่าเหมือนผมสอนคุณเล่นเลย
โอ้โห <laughs> เฮ้ย เราเป็นอันนี้เลยนะชาย
เอ้าพี่
โปรออบบี้
พี่พี่ก็กระโดดเลยครับพี่ พี่ก็กระโดดถือกุญแจเลยพี่
กระโดดแล้ว
ถอยหลังกระโดดถือกุญแจ
อ๋อลืมลืมถือกุญแจ ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอเค
นี่ อันนี้คือสีอะไรคุณรู้ไหม
สี อ๋อ สีอะไรอ่ะ โอ้คุณหมายถึงอะไร
สีคอลีนมั้ง แหม
อ๋อ ผมรู้แล้วถุงเท้านี้มันลื่นเกินไป เพราะฉะนั้นเราห้ามโดนถุงเท้า
เราต้องกระโดดแบบนี้
ใช่ถุงเท้านี้มันลื่นเกินไป อาจจะทำให้เราลื่นหัวแตก
เอาล่ะ อุ้ย อุ้ยอ๋อคือห้ามโดนอันนี้
ระวังระวัง
อันนี้น่าจะเป็นฟองจากแฟบหรือเปล่า
ใช่ Yes sir
อ้าว
นี่คือคนสอน obby
อุ้ย อะ
เออ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ
อะไร
คุณจะสามารถผ่านอันนี้ไปได้แบบ easy easy ไหม
ไม่
อันนี้อาจจะกระโดดทับกันไม่ได้สองอันนี้ อันนี้กระโดดเลย อันนี้กระโดดได้เลย
ไม่กระโดดค่ะ
เสียงใช่ไหม
ใช่แล้ว เพราะฉะ เซียน obby อันนี้คือห้ามโดน
แล้วครั้งที่แล้วผมเห็นคุณแบบตายรัวๆเลย
อะไร อันนี้นะคะ เราจะใช้ step ที่เราเคยใช้กับโบนัสนั่นเองนะคะ นั่นก็คือมุมสูงนะคะ ซึ่งผู้ยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะ ไม่ไม่คนเราก็มีการผิดพลาดกันได้ใช่ไหม
เฮ้ยคุณเทนอย่ากระโดดอย่ากระโดดค้างบางทีแบบเราจะพลาดท่าไง
อ๋อ
แนะนำนะอันนี้สำหรับสูตรนะเป็นสูตรผม
คุณแนะนำเก่งมากเลยเนาะ
เฮ้ยมีความลับอะไรบอกผมมาได้นะ
ไม่อะ แทนแน่น เราก็จะมาเจอคนคนนี้นั่นก็คือคนที่เขาอยู่ในอะไรก็ไม่รู้นะ นี่คืออะไรอะ ทำไงดีเรากระโดดขึ้นมือคนนี้เหรอ เฮ้ย รู้ได้ไงอะ
เอ้ย หรือว่าเราต้องเข้าปากเขา
แล้วเราจะเข้าไปยังไงก่อน
ต้องกระโดดขึ้นหัวเขา ตามเพื่อนคนนั้น
เฮ้ย ได้แล้ว
แล้วก็ลงมืออีกข้างหนึ่ง
ว้าว
เอาเข้าปากเฉย
อ้าว
เราต้องเข้าปากก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเจ้าตรงนั้นน่ะที่คุณเห็นไหมที่มันเป็นลูกศร
แล้วทำไมเราต้องเข้าปากเขาอะ
ไม่รู้สิสงสัยปากเขาน่าจะกลิ่นแรงเราต้องไปดับกลิ่นให้เขาโดยผงซักผ้าเอ้ย ผงซักฟอก
ผงซักฟอกเหรอคะ
เราต้องไปดับกลิ่นปากเขาด้วยผงซักฟอก
แต่ว่าถ้าคนจริงๆทำนี่ก็คือ
ไม่ได้
ใช่ ไม่ดีนะคะ ทุกคนอย่าหาทำ
ใช่
ก็คงไม่มีใครทำหรอก
เขามีแต่ยาสีฟันดับกลิ่นปาก
ใช่ นี่ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลอง วู้ มาได้แล้วเป็นไงล่ะ แล้วก็วาร์ปออกมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
นี่ดู
ผมบอกแล้วการคาดคะเนของผมไม่ผิดเลย
เออคุณกายบอกตอนไหนนะ
ที่ผมบอกไงว่าพอเราเข้าปากใช่ไหมแล้วเราก็จะโผล่มาถ้าเราผ่านด่านจากปากไง เออ
อ่ะลืมบอกภารกิจของเราในวันนี้นะคะ
ไม่ใช่
นั่นก็คือเราจะเล่นให้ถึงสามสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าดูตรงไหนว่าถึงสามสิบ
อ่ะผมแนะนำไปสีเขียวสีเขียว
ผมจะดูยังไงอะคุณ
สีเขียวอ่ะผมผมบอกให้สีเขียวสีเขียว ถ้าถูกขึ้นมานี่แบบดวง เฮ้ย
อันนี้สีอะไรสีฟ้า
แล้วก็สีสีสีฟ้าเออสีฟ้า ผิด
สีเขียวสีแดงเชื่อพี่
แดงแดงเขียวเออไม่ใช่ไม่ใช่ก็สีเขียวอ่ะ ใช่เออคุณเคนก็ฉลาดกัน
นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม
Checkpoint
นั่นแหละ เราจะเล่นให้ถึงเท่าไหร่นะ สามสิบ
Yes sir บางทีถ้าด่านมันไม่ถึงสามสิบ
อ้าว ก็พูดไว้ก่อนไง ถ้าไม่ถึงก็คือภารกิจก็คือสำเร็จหนักกว่าสำเร็จอีกนะ
เพราะว่าเราคาดคะเนเกินไป
ใช่ อันนี้คือ ยี่ห้อผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่
ตาสันซิลไม่ใช่
จะ นั่นมันยาสระผมหรือเปล่าคุณ
กี่ไปไปคุณกระโดดกระโดดกระโดดก่อนก่อนที่จะขึ้นไปสูงสุดๆกระโดด
นี่เรายี่สิบแล้ว เฮ้ยเขามาผิดทางปะเนี่ยคนเนี้ย
ถูกอ๋อเขามาหาเพื่อน
อ๋อ
มาถูกสงสัยเขาน่าจะมาหาเพื่อนแหละ ระวัง นี่ไงจริงด้วยเขามาหาเพื่อน
ใจสั่นเลยอ่ะ
ดูสิเขามาพร้อมกันเลย โอ้โห
เออน่ารักดีเนาะว้ายเราเข้ามาในผงไอในในในตู้ปั่นผ้าแล้วนะคะ
เครื่องซักผ้า
เออ
เฮ้ยให้ผมแก้ให้ตลอดเลย
นี่ยี่สิบเอ็ดแล้วภารกิจของเราเหลืออีกเท่าไหร่นะ
อืมสามสิบตอนนี้ก็เหลือสักประมาณเก้า
ใช่ อันนี้คือ เราอยู่ใน
แค่ เราเดินไปตรงเส้นได้
โอ้ยผมรู้แล้วแต่คุณน่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน การเย็บผ้า เราก็ไม่รู้
มันต้องกระโดดด้วย
ใช่ เราก็จะไม่พูดมาก นี่เราบอกจะพูดไม่มากตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ จะไม่พูดมาก จะพูดไม่มากเลยทำไมคุณไม่แก้ชาย
อืมผม
ผมเลือกอะไร
คิดตามไม่ทัน นะ คนคิดไม่ทันไม่ผิด
แต่ เอาละไม่ผิดก็ไม่ผิด เราอยู่บนกระดุม อืม อ้า
อย่าใกล้ๆไอ้ตรงไอ้เขียวๆอ่ะคุณเทนแนะนำอยู่ห่างๆเข้าไว้
ห่างจากคุณนั่นแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณพูดมากอ่ะ
ผมอุตส่าห์สอนเทคนิคไง
อ่ะอ่ะเชื่อเชื่อเชื่อนิดนึง ประมาณร้อยเต็มสิบ
โอ้อย่าเชื่อเลย
เอ้าร้อยเต็มสิบยังดีกว่าสิบเต็มร้อยนะ
ฮะสิบเต็มร้อยคืออะไรอ่ะ
อ่ะ ตามไม่ทันจริงแหละเชื่อ เท่าไหร่ละกายเมื่อกี้
สามเอ้ยยี่สิบสองยี่สิบสอง นี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอะไร
เอายี่สิบห้า ผมจำไม่ได้นะ
โอ้ยคุณอย่าเอาเสียงคนนี้มานะ เดี๋ยวฉันกลัว
กลัวอะไร
กลัวเสียงคนนี้ไง เฮ้ย
โรบักซ์
อันนี้เหมือนเงิน
คุณเทนผมว่าคุณเล่นให้จบไปเลยดีไหม
เราก็มีต่อ อี พี หน้าไหมล่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วท่านผู้ชมจะเบื่อ อันนี้คืออะไรคุณรู้ไหม
ฮะสปันบ๊อบ
สปอนไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
อันนี้
มา
เอากาย
Okay. Okay.
ด่านเมื่อกี้นะคะ ก็คืออย่าโดนกระดุมนะทุกคน ลองมาเล่นได้นะคะ ถ้าให้พูดชื่อแมปอีกก็คือลืมแล้วนะ
ผมว่ามีแค่สามสิบด่าน
ยี่สิบแปดแล้วค่ะทุกคน ภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่
สามสี่มาถึงขนาดนั้นแหละ
เฮ้ย ทำไมเขาตากผ้าแบบนี้ล่ะ
สงสัยแบบอยากให้ผ้าแบบเออเย็นๆสบายหน่อย
ผ้าเย็นสบาย
แบบผ้าก็มีชีวิตเหมือนกันนะ
อืม ก็จะประมาณนั้นนะคะ ผ้ามีชีวิต
Okay. Okay.
โอ้ย ใจสั่นเว้ย มาได้แล้วค่ะ เราก็เข้ามาในท่อ
ระบาย
น้ำ เอ้ย ระบายผ้า เฮ้ย ใช่ เราต้องไปทางไหน อ๋อ นี่ไง
ครับผม
ทำไงอ่ะ
อ้าวไปไม่ได้อ้าว
อ้าว
ต้องปลากลัวหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
กระโดด อ๋อผมรู้ละมันน่าจะมีช่องช่องหนึ่งคุณลงไปแถวๆนี่ก่อน คุณคุณลองซูมหน้าจอไปมันจะมีอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
อ๋อ แล้วลงมาเพื่ออะไร อ๋อหรือว่ามันอาจจะเป็น นี่กุญแจหรือเปล่าที่เพื่อนอาจจะไปเปิดก็ได้นะ
กุญแจทิพย์
ผมผมผมคาดคะเนเว้ย คิด
ยี่สิบเก้าแล้วทุกคน ภารกิจของเรา
ไม่สำเร็จ
ยังยัง คือมันถึงยี่สิบเก้าแล้วไง ถ้าเราเล่นจนถึงสามสิบเราก็สำเร็จไงชาย
หน้ามันตึงไม่ได้ดึงเอง ไปไปไป เยเซอร์
ผ่านแล้วทุกคน ภารกิจสำเร็จแล้ว เย้
นี่คือแบบ คุณแบบจบแล้วใช่ไหมหรือไม่คุณไป
ใช่
checkpoint ก่อนเหรอ
checkpoint ก่อนก็ได้อะตามใจเขานิดนึง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทีนี้ก็เล่นครบภารกิจแล้ว ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย